สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาที่สามารถยืนเหนือ 1,790 ขึ้นมาแล้วแบบนี้เนี่ยยังจะขึ้นไปต่อเลยได้ไหม และถ้าหากว่าขึ้นไม่ได้จะมีราคาที่มีโอกาสปรับตัวลงได้แบบไหน ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะสอนให้ เมื่อวานนี้สมาคมมีการปรับราคาทั้งหมด 5 ครั้งนะครับ เริ่มตอนเวลา 9:30 นโดยประมาณครับ เปิดตลาดมาก็บวกขึ้นมาก่อนเลย 250 บาทนะครับ ราคาทองคำแท่ง 965 สมาคมขายออก 28,150 ครับ และรับซื้อคืน 28,050 บาทครับ ทองรูปพรรณขายออก 28,650 ครับ และรับซื้อคืน 27,545 บาท Gold Spot เคลื่อนที่บริเวณ 1,789 นะครับ โดยมีจุดต่ำสุดเมื่อวานบริเวณนี้ครับ 1,788 ประมาณนี้นะครับ ค่าเงินบาทเปิดตลาด 33.27 นะครับ เป็นค่าเงินบาทอ้างอิงนะครับ ใช้ราคาปิดตอนช่วง 5 โมงนะครับ ราคาทองคำแท่ง 965 ขายออก 28,250 เท่ากับว่าทั้งวันเนี่ยราคาเพิ่มขึ้นมา 100 บาทนะครับ รับซื้อคืน 28,150 ครับ ทองรูปพรรณขายออก 28,750 ครับ และรับซื้อคืน 27,636 บาท Gold Spot เคลื่อนที่จาก 1,789 ในราคาเปิดใช้ราคาปิดที่ 1,798 เหรียญนะครับ Gold Spot ปรับตัวขึ้นนะครับ ค่าเงินบาทล่ะ 33.23 นะครับ ก็ถือว่าแข็งค่ากว่าตอนเปิดเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าดีกว่าตอนช่วงบ่าย 3 โมงครึ่งที่หล่นไปถึง 33.18 45 ตังเลยนะครับ คราวนี้ก็มาดูในส่วนของกองทุน SPDR หรือ Spider Go นะครับ กองทุนนี้ไม่ได้ทำการซื้อเข้าขายออก คงทองเท่าเดิมที่ 982.72 ตันนะครับ ใช้ราคาสปอตในการอ้างอิงปิดตอน 1,795 ประมาณนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ดาวโจนส์บวกเพียบเลยนะครับ ดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ อย่างเงี้ย บวกระดับเปอร์เซ็นต์กว่าหมดถือว่าเยอะมากนะครับ เมื่อคืนนี้มีข่าวในเรื่องของพวกหุ้นกลุ่มน้ำมันเนี่ยดีนะครับ แล้วก็ที่ก๊อฟเช็คนะ อันนี้สรุปให้ฟังนะครับพี่ เรื่องแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องหุ้นของอเมริกาเนี่ยส่วนใหญ่ดีหลายตัว หุ้นกลุ่มโลหะพวกนี้ก็ดี หุ้นกลุ่มน้ำมันก็ดี เพราะว่าเห็นทางสหรัฐเนี่ยเขาให้ทาง OPEC นะครับ ของซาอุเนี่ยเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อสกัดกั้นราคาน้ำมันที่พุ่งสูงตอนนี้ระดับแบบ ขึ้นมาวันหนึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ตอนนี้ 80 กว่าเหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะครับผมถือว่าสูงสุดในรอบ 7 ปีนะครับ ตัวเนี้ยที่หนุนทำให้ทองไม่ลงไปด้วยทำไมหุ้นขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับแล้วทำไมทองไม่ลงอ่ะก็น้ำมันขึ้น น้ำมันถือเป็นต้นทุน การผลิตนะครับ ขุดหาทองนะครับ ฉะนั้นถ้าน้ำมันปรับตัวขึ้น ราคาทองก็จะไม่ค่อยลงเท่าไหร่หรอกครับ คืนนี้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญตอนทุ่มครึ่งนะครับ ในส่วนของ Retail Sale Core Retail Sale เนี่ยจะเป็นยอดค้าปลีก ตัวเลขเดิมเนี่ยอยู่ที่ 1.8% นะครับของ Core Retail Sale นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงที่ระดับ 0.5%แบบนี้ก็คาดการณ์บวกทองนะครับ Retail Sale เช่นกันนะครับ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.7% คาดการณ์ว่าจะออกมาเนี่ยติดลบ 0.2%แบบนี้คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองนะครับ ค่อนข้างสำคัญนะครับ ตัวยอดค้าปลีก อีกตัวหนึ่งจะเป็นในเรื่องของ Empire State Manufacturing Index นะครับ ตัว ดัชนีการผลิตนะครับ จากเฟดสาขานิวยอร์กนะตัวนี้ ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 34.3 นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงอ่ะเหลือ 24.9 แบบนี้ก็คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทองด้วยนะครับ แต่ว่าตัวเลข Import Price ที่ออกในเวลาทุ่มครึ่งเช่นกันเนี่ยเป็นตัวเลข นำเข้า ตัวเลขเดิมเนี่ยติดลบ 0.3%เนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นที่ 0.6%แบบนี้ เอ๊ะนำเข้ามาก แสดงว่าคนมีกำลังซื้อเยอะเหรอ แสดงว่าเศรษฐกิจกำลังจะดีใช่ไหมไอ้ตัวนี้จะส่งผลคาดการณ์ลบต่อทองนะครับ ในส่วน 3 ทุ่มเนี่ยจะมีในส่วนของ ตัว Prelim UM Consumer Sentiment เนี่ยหรือตัวความเชื่อมั่นเนี่ย ตัวดัชนีความเชื่อมั่นตัวเลขเดิมอยู่ที่ 72.8 นะครับ คาดการณ์ว่าจะเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นต่อเศรษฐกิจเนี่ย 73.5 แบบนี้เนี่ย แบบนี้ก็คาดการณ์ส่งผลลบนะครับ ตัว Business Inventory นี่ตัวนี้ด้วยตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.5%นะครับ คาดการณ์ว่าจะออกมาดีขึ้นที่ 0.7%แบบนี้ สต็อกสินค้าภาคคงคลังนะตัวนี้ เอาก็ไม่ได้เขียนให้นี่ ตัวเลขเดิม 0.5 ใช่ไหมครับ ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ 0.7 แสดงว่าคาดการณ์ว่าสต็อกสินค้าเนี่ยเขาจะเพิ่มขึ้นแบบนี้นะไม่มีการสั่งเพิ่มขึ้นหรอ แบบนี้ก็คาดการณ์ส่งผลลบนะครับ ในส่วนของ Prelim UM เนี่ยตัว inflation เนี่ยตัวเนี้ยหรือตัวเงินเฟ้อนะครับ ตัวเลข อยู่ที่ 4.6%ก็ไม่มีคาดการณ์ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ได้บ่งบอกอะไรนะครับ มีการประชุมนะครับ 2 วันนะครับ IMF meeting นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะมีในส่วนของ แถลงของคุณวิลเลียมแต่ไม่ค่อยส่งผลต่อตลาดเท่าไหร่ นะครับ คราวนี้ก็มาดูตัวเลขเมื่อคืนนะครับตอนทุ่มครึ่ง PPI Core PPI เนี่ยเป็นดัชนีราคาผู้ผลิตนะครับ ก็ประกาศออกมาแล้วตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.7% นะครับคาดการณ์ที่ 0.6 แต่ว่าน้อยกว่าคาดการณ์อีกที่ 0.5% แบบนี้ก็ส่งผลบวกต่อทองนะครับ ในส่วนของ Core PPI นี่ก็ด้วยตัวเลขเดิมอยู่ที่ 0.6% นะครับคาดการณ์ที่ 0.5 ออกมาจริงเพียง 0.2 เท่านั้นก็ส่งผลบวกตัวนี้นะครับ ในส่วนของผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานหรือ unemployment claim เนี่ย ตัวเลขเดิมอยู่ที่ 329,000 ราย ออกมาจริงเนี่ยน้อยกว่าที่คาดการณ์อีกเห็นไหมน้อยกว่า 315,000 รายอีก แสดงว่าคนตกงานลดลงแสดงว่ามีการจ้างงานเพิ่ม นะครับคนมาขอใช้สิทธิ์น้อยแสดงว่าเศรษฐกิจดีขึ้นอย่างนี้ก็ส่งผลลบนะครับแต่ทองไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับเคลื่อนที่อยู่ด้านบนสูงกว่า 1,790 เสียมากกว่านะครับเนี่ย crude oil เหมือนกันเมื่อคืนตัวเลข เดิมอยู่ที่ 2.3 million เนี่ยคาดการณ์ว่าจะออกมาลดลงอยู่ที่ 1.1 million แบบนี้ครับแต่ออกมาจริงเนี่ยโอ้โหสต็อกเพิ่มถึง 6.1 million แบบนี้ อันนี้ส่งผลลบเลยนะครับ crude oil inventory เนี่ยตอน 4 ทุ่ม จบแล้วข่าวก็ไม่มีแล้วเมื่อคืนก็มีเท่าที่เล่าให้ฟังนะครับ มาดูกัน นี่คือ dollar index ดอลอ่อนไงเห็นไหมครับ ตัว พอดอลอ่อนแบบนี้เนี่ย ฟึบฟึบ พันธบัตรปรับตัวลงเมื่อคืนเนี่ย ทำให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าพี่ดูนะครับ 78.6% ที่ 94.65 ตรงนี้ถือว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญมาก โดยมีแนวรับเนี่ย 94.36 เนี่ย ที่พยายามเรียนว่าราคาที่สูงกว่า 94.36 ขึ้นมาเนี่ยพร้อมทุบได้ทั้งหมดนะครับ แต่มีแนวต้านสำคัญที่ 95.44 ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ เขาอยู่บริเวณแนวรับสำคัญเลย 94.03 ถ้าพักลงมาได้อีกก็จะส่งผลบวกต่อทอง ยิ่งกว่านี้อีก โดยมีแนวรับถัดไปถือว่าสำคัญเลยคือ 93.59 ครับ indicator ปรับตัวลงยังไม่มีสัญญาณกลับตัวขึ้นเลยนะครับ ตัว RSI เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีเลยเนี่ยไหนดูซิ ลงต่อก็ได้งัดก็ได้ โอ้เล่นบีบหัวใจตลอดเลยเพราะถ้าลงจะเป็นตัว M เลยนะเนี่ย จะส่งผลบวกต่อ spot ทองมากเลยนะครับถ้าลงนะครับตัวนี้ แนวรับนี้สำคัญเพราะว่าเป็นจุดสูงเดิมเห็นไหมครับ พอขึ้นก็แท่งอย่างกับยักษ์เลย ถ้าพักลงมาถึงแถวนี้จะส่งผลบวก แต่ถ้าหล่นลงไปอีกจะยิ่งบวกบวกบวกเลยครับสำหรับ spot ทองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าแถวเนี้ยน้องก๊อฟมันต่ำแล้วเกิดเขาดึงขึ้นมาล่ะอ๋องั้นลบทันทีเลยพี่ ตัวนี้จะส่งผลลบต่อ spot ทองทันทีเลยครับ คราวนี้ก็มาดูค่าเงินบาทตั้งแต่ไม่ผ่าน 34 บาทขึ้นมาชนเนี่ย1ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ยทิ้ง โดยมีแนวรับสำคัญ 33.10 ตอนนี้อยู่ที่ 33.16 หลุดไหม ยังไม่มีชุดพักเลย ถ้าหล่นลงมาอีกบาทแข็งค่าจะถือว่าส่งผลลบต่อราคาทองคำแท่งนะครับ โดยมีแนวรับ 32.86 ครับ แต่เรียนว่าค่าเงินบาทเนี่ย ถ้าไม่หลุด 32.86 ให้ระวังบาทอ่อนกลับเลยนะครับ ผมเรียนพี่ก่อนนะ ทำไมถึงเรียนแบบนี้รู้ไหมครับ indicator ลงมาเร็วไปครับ จะถึงพื้นแล้วนะ ถ้าถึงพื้นแล้วตรงนี้ไม่หลุด 32.86 ค่าเงินบาทอ่อนดีดกลับได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้ยังแข็งอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดหลุด 32.86 แล้วน้องก๊อฟเนี่ยจะเป็นแนวรับที่แข็งถัดมาเลยครับ 32.16 ตรงนี้ ตอนนี้ว่ากันที่แถวนี้ก่อน หลุดไหมเนี่ย 33.10 ไม่หลุดก็เด้งเลยนะครับ ต้านก็ 33.36 56 เลยเนี่ยแถวนี้เลย แต่ถ้าหากว่าหล่นลงมาอยู่แบบนี้ให้ความสำคัญกับ 34 ไปเลยครับ ถ้าเกิดไม่หลุดก็เด้งกลับเลย ถ้าเด้งกลับจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งและทอง Gold Future ทันทีครับ แบบนี้ คราวนี้ก็มาดูกันสำหรับทองคำแท่งล่ะ ทองคำแท่ง test เมื่อวานก็อยู่แค่แถบนี้นะ หลุดไหมเนี่ย 28,000 เมื่อวานไม่หลุดด้วย ไม่หลุด 28,000 ก็วิ่งอยู่โซนบน สิ่งที่อยากเรียนพี่ๆเลยคือ ตรงไหนที่น่าซื้อ เนี่ย 27,770 แถวเนี้ย ถ้าหล่นลงมาจริงอ่ะ เสี่ยงซื้อค่อยเสี่ยง แต่แถวเนี้ย 28,000 ตอนนี้อยู่ 170 ใช่ไหมครับ ถ้าใครซื้อก็คิดถึงเรื่องส่วนต่างและผลกำไรเอาไว้ด้วยนะครับ แนวต้าน 28,240 ยืนได้ไหม ยืนได้ก็โซน 300 500 ถ้าใครจะเสี่ยงซื้อจากโซนเนี้ยแถว 200 กว่าเมื่อวานถึงนะครับ 240 เนี่ย คนที่ซื้อมาแล้วเนี่ยแถวเนี้ยพี่จะปิดทำกำไรแถวนี้ 200 กว่า หรือจะขึ้นไป 300 กว่า เอาที่ชอบ เดี๋ยวก็ให้ดูนะ โซนที่สูงกว่า 28,240 ถ้ายืนขึ้นไปแล้ว พี่ดูนะ อาการจะเป็นประมาณนี้ และแบบนี้ขึ้นไปถึงก็ได้ครับ แต่เวลาที่เขาไม่ถึงอ่ะ ที่ยืนสูงกว่า 240 350 ประมาณเนี้ย เวลาที่เขาพักเขาจะอาการนี้ แบบนี้ แบบนี้พี่เห็นไหมเนี่ย แบบเนี้ย พี่ดูสิ ไม่ใช่ไม่เคยเกิด เขาเกิดมาหมดแล้วนะครับ จะซื้อแถวนี้หรือซื้อข้างล่าง อันนี้ต้องเลือกแล้วล่ะ แต่ส่วนตัวก็ชอบซื้อถูกนะ แพงๆ อย่างมากก็ไม่เล่นหรอก นั่งดูไปเลย ขึ้นไปก็ขึ้นได้ก็ขึ้นไปครับ เพราะถ้าซื้อแล้วขึ้นไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าซื้อแล้วร่วงเนี่ย อันนี้มีปัญหา เพราะกว่าจะออกเนี่ยใช้เวลามากเลยนะครับ คราวนี้กลับมาดูในส่วนของร้านทอง ให้ความสำคัญกับแนวรับ 28,769 บาทนะครับ เมื่อวานหล่นลงมาก็ไม่หลุด 29,000 นะเมื่อวาน ถ้าไม่หลุดก็มีแนวต้าน 29,256 บาท แถวแถวบริเวณนี้นะครับ เนี่ยแถวเนี้ยยืนได้ไหม ถ้ายืนได้ขึ้นมาเนี่ย จะซื้อเสี่ยงซื้อแถวนี้ไหมล่ะ แต่ส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำเลยครับ เพราะถ้าซื้อแล้วขึ้นไม่มีปัญหา แต่เวลาที่พักเนี่ย โอ้ยิ่ง 49 เนี่ย 94 ตัวเนี่ย อันนี้ขั้นต่ำนี้ 1 กิโลนะครับ มีผลกระทบนะ 1 กิโลก็ 65.6 บาททองนะครับ เป็นราคาที่เหมาะกับการปิดทำกำไรมากกว่า อันนี้ส่วนตัวนะครับก็มีมุมมองแบบนี้ แต่ใครจะซื้อแถวนี้แล้วขึ้นไปทำกำไรได้ต่อเนี่ย อันนี้ไม่ห้ามนะครับ ก็พิจารณาให้ถี่ถ้วนเท่านั้น เคลื่อนที่อยู่ในกรอบ symmetrical triangle อันนี้ก็เคลื่อนที่อยู่ในกรอบแบบนี้เลย แต่ส่วนใหญ่พฤติกรรมแบบนี้ส่วนมากมักวิ่งขึ้นมากกว่าส่วนมากนะครับ เดี๋ยวมาดู spot ก็รู้ครับ ภาพนี้จะเป็น spot gold ในรายวันทำการวัด retest ชุดใหญ่ 1 ชุดนะครับ แล้วก็วัด projection ชุดเล็ก ทับซ้อนเข้าไปข้างในอีก 1 ชุด คืออยากรู้ว่าชุดใหญ่เนี่ยจริงๆอ่ะขึ้นได้เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ขึ้นไประดับไหนแล้วเนี่ย เราจะตี retest ชุดใหญ่ 1 ชุด แล้วตีชุดเลนสั้นในนี้ และค่อนข้างให้ความแม่นยำด้วย ยกตัวอย่าง test พี่เห็นไหมครับ วิ่งขึ้นเนี่ยชนในกรอบเนี่ยแนวต้านจะอยู่ในกรอบนี้นะครับ โซน 1,800 ถึง 1,794 เนี่ย เมื่อวานก็อยู่ในกรอบนี้ครับ เนี่ย ถ้าหลุดเมื่อวานพี่เห็นไหมครับ เนี่ย จุดต่ำเมื่อวาน อันนี้คือที่ทำคลิปให้เมื่อวานเลยนะเนี่ย จุดต่ำได้แค่ 88เองครับ 88 89เนี่ยประมาณเนี้ยครับ ไม่หลุดเด้งเลย เห็นไหมครับ ขึ้นมาชนโซน false break ประมาณ 112.8% เนี่ยโซนเนี้ย สิ่งที่ก็อยากเน้นย้ำในภาพนี้เลยคือพี่เห็นฟิโบนัชชีทับซ้อนไหมครับ 1,800 1,801 ชนเขาถึงฝ่าไม่ได้ ฉะนั้นแนวรับที่สำคัญ จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดหลุด ถ้าหลุดในกรอบนะครับ ถ้าหลุดนะ เอา in case หลุดนะ แนวรับคือ 1,777 แถวนี้ โซนนี้ และ 1,764 เห็นไหมครับ พอเขาเบรกขึ้นไปได้เนี่ย พักได้นิดเดียวเนี่ยขึ้นต่อเลย ถ้าขึ้นไม่ได้มีโอกาสเป็นตัว M แต่ถ้าสามารถยืนได้ ผมเรียนพี่ก่อนนะครับ ราคาในกรอบเนี้ยถ้าพี่จำกันไม่ผิดนะ ช่วงเมษาพฤติกรรมแบบนี้เลย 94 95 96 97 ยึกยึกยักยักยึกยึกยักยัก วิ่งพรวดทีเดียว ขึ้นมา 10 กว่าขึ้นมา 20 แบบนี้เลย ฉะนั้นถ้ายืนเหนือ 1,800 ได้นี่คือเป้าการขึ้นครับ 1,824 เหรียญโซนนี้ วัดมาแล้ว แถมเป็นแนวต้านระดับ 161.8% ด้วย ฉะนั้นถ้ายืน100แล้วเนี่ยโอกาสถึงมีนะครับ ตอนนี้ indicator ปรับตัวลงแบบนี้ ตอนนี้อยู่ 1,794 นะครับ ในตอนนี้ ก็หล่นไหม ถ้าไม่หล่นเนี่ยอันตรายในการขึ้นแล้วนะ ถ้าใครมีสถานะขาย แล้วถ้าเกิดเขาไม่ผ่านแล้วน้องก๊อฟพี่ไปซื้ออย่างเงี้ย พี่ไม่เจ็บหรอ ก็ อันนี้มันต้องเสี่ยงแล้วแต่มันไม่น่าเสี่ยงโซนนี้ไงพี่ เพราะรอบที่แล้วพี่ก็ดูเดี๋ยวเนี่ยเขาวิ่งลงมาจากไหนเนี่ยโซน 1,800 กว่าเนี่ย พี่ดูเลย ถ้าซื้อมันต้องเสี่ยงซื้อจากข้างล่าง โซนพวกเนี้ยมันมาเสี่ยงซื้อไล่แถวเนี้ยมันอันตรายนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าสำหรับคนที่มีซื้ออยู่แล้ว ถามว่ายังขึ้นต่อไหมมีโอกาสที่จะขึ้นต่อสูงด้วยนะครับ แต่คนที่ action เข้าใหม่อันเนี้ยเสี่ยงอยู่แล้วพี่มันขึ้นมาเยอะแล้วอะแล้วขึ้นทีเดียวด้วยประเด็นนะครับ มาดูในส่วนของ 4 ชั่วโมงยังขึ้นได้ไหมพี่ดูนะ 100 ข้างบน0ข้างล่างขึ้นมาเนี่ยเขาเบรกเห็นไหม1,791เนี่ยมันเป็น 61.8% ไงขึ้นไปชนเนี่ย1,801เมื่อวานเนี่ยชนต้านถัดไปก็เลยพัก กรอบเนี้ยต้องดูว่าพี่ดูนะชุดต่ำเขายกขึ้นเห็นไหมครับ โอกาสที่เขาจะเบรก1,800ส่วนตัวนะก็ว่ามี อันนี้ให้แนวต้านไปงั้นนะพี่1,801 1,809เนี่ยเพราะถ้าเกิดยืนโซน1,801ได้ไม่น่าจะ1,809หรอกครับน่าจะสูงกว่าน่าจะประมาณ1,820อย่างได้เลยด้วยซ้ำไปชุดเนี้ยแต่ indicator เนี่ยเขาสูงมาก เราไม่รู้หรอกพี่ว่าเขาจะขึ้นแบบอย่างเงี้ยขึ้นปั้งทีเดียวแล้วทุบเลยไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ก็ตอบไม่ได้นะ แต่เนี่ยแต่อยู่บนโซนที่สูงมากทั้งหมดเลยพี่เห็นไหมครับดูดิอย่างเงี้ยขึ้นต่อได้ครับ แต่เวลาที่เขาลงมันจะเร็วมากเลยเร็วเลยแหละ ถ้าเกิดหลุดนะไม่หลุดก็ไถไปเรื่อยๆครับ อันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมง ให้ความสำคัญกับแนวรับเนี่ย1,791 1,777 1,764 เหมือนกันเลย คราวนี้สิ่งที่อยากจะเรียนพี่ๆเลยคือ Spot Gold ในรายวันดูนะ อันนี้วัดแบบ Elliott ไว้ให้นะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับว่า X ลงมา 1 2 3 4 5 ครบ ขึ้น A พัก B อันเนี้ยขึ้น C ขึ้น C เนี่ยมีแนวต้านอยู่ 2 แนว คือ 1,797 และ 1,814 เหรียญนะครับ โซนเนี้ยไม่น่าถึงหรือมั้งเนี่ย ถ้าวัดจากอันเนี้ยต้านใดต้านหนึ่งอ่ะพอ 1,797 เนี่ย ตอนนี้อยู่ 94 ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นเส้น 200 วันที่พี่เห็นว่าผ่านไม่ได้ก็พัก ผ่านไม่ได้ก็พักอ่ะ เพราะเวลาที่เขาผ่านได้เขาวิ่งเลยครับ เขาจะขึ้นไปเลยนะ แต่เรียนก่อนนะครับว่าต้านใดต้านหนึ่งในการทุบนะ บอกก่อน ผมไม่รู้ไง เพราะถ้าเกิดว่าเส้น 200 วันนะมันแข็งอยู่แล้วพี่ แล้วตรงกับฟิโบนัชชีด้วย ถ้าขึ้นได้ก็นี่คือต้านถัดไป แต่ถ้าขึ้นไม่ได้เขาพักได้เช่นกัน จะมีแนวรับ 1,774 และ 1,755 indicator ร่วมร้อยเลยนะครับ บอกก่อนเนี่ย อันนี้ก็อยู่โซนบนนะ จบแล้วสำหรับ Spot Gold นะครับ ก็มีมุมมองเป็นแบบนี้ ถูกก็ซื้อแพงก็ขาย จริงๆมีแค่นั้นครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับเช้านี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทองนะครับ และขอบคุณพี่ๆสมาชิกห้องนักลงทุนทุกๆท่าน รวมถึงพี่ๆที่ติดตามทั้ง YouTube Facebook นะครับ แล้วเราพบกันใหม่ โชคดีเป็นของพี่ครับ สวัสดีครับ